คนพามาดู X Series นิดนึงค่ะ4ประตูยกสูง X Series ตัวใหม่ล่าสุดนะคะ 2026 ค่ะ ตัวนี้เนาะก็ดีไซน์นะคะ ในส่วนของกระจังหน้ามาใหม่นะคะ multi-layer นะ มีการเล่นเฉดสีนะคะสีดำตัดกับสีแดงนะ สัญลักษณ์ Isuzu สีแดงค่ะ กระจังหน้าด้านหน้าช่องระบายอากาศดีไซน์ใหม่หมดเลยนะคะ แล้วก็สเกิร์ตใหม่นะคะสเกิร์ตด้านหน้านะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะในส่วนของครอบไฟตัดหมอกก็ทำให้ดูแบบมี layer มากยิ่งขึ้นนะคะ ไฟหน้านะคะ ตัวนี้ก็ดีไซน์มาใหม่มีเส้นตรงนี้ด้วยนะคะ เพิ่มความคมชัดมากยิ่งขึ้นแล้วก็ในส่วนของล้อแม็กค่ะอลูมิเนียมอลลอยขอบ 18 นะคะ สีดำนะคะสัญลักษณ์อีซูนะคะ สีแดงนะบันไดข้างดีไซน์ใหม่หมดเลยแล้วก็ sport bar ด้านหลังนะคะ X Series นะสัญลักษณ์ของ X Series นั่นเองค่ะแล้วก็ไฟท้ายนะคะดีไซน์ LED Clear Lane นะคะ ก็ดีไซน์ให้แบบดูสว่างขึ้นสวยขึ้นนะคะ และชัดเจนมากยิ่งขึ้นเนาะกันชนท้ายดีไซน์ใหม่นะคะ เส้นคมชัดมากยิ่งขึ้น สติกเกอร์คาดคู่หลังนะคะ สัญลักษณ์ X Series มีมาให้นะคะสำหรับสไตล์ X Series ก็จะได้ feel ประมาณนี้นะคะ สัญลักษณ์ X เนาะเมื่อกี้ลืมพาดูในส่วนของนี่สติกเกอร์คาดคู่หน้านะคะทุกคนไปดูด้านในนิดนึง ตอนนี้ก็เขาเอาเกรด Z มาทำนะคะ ดีไซน์เบาะนะ โทนดำแดงนะคะ ลวดลายใหม่เนาะ สัญลักษณ์ X เนาะ พวงมาลัยหุ้มหนังนะคะ ตัวนี้นะเป็นเกรด Z เอามาทำนะคะ ทุกคนก็ดีไซน์ก็จะประมาณนี้ พาดูคร่าวๆก่อน เดี๋ยวเขาเรียกขึ้นรถแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวต้องรีบไปนะโอเคนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ ท่านใดสนใจสอบถามโปรโมชั่นเพิ่มเติมก็สามารถทักมาได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ